สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงชุดจับดำของชูล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดธนูที่น่าจะยิงแรงที่สุดแล้วสำหรับเสื้อไฟ อันนี้เป็นชุดชูล่าพื้นฐานนะครับ ที่คิดว่า ทุกคนใส่กันอยู่ตอนนี้ นี่เราจะกดหน้าของใบน้ำนะครับ อันนี้ก็บัฟเต็มทุกอย่างนะครับ เหมือนมันกันบ้านนะฮะ ก็ยิงก็ไตคิงก็โอดินนะครับ กดใบน้ำนะฮะ ยิงไปปุ๊บชูล่านี่เลือดอยู่ที่ประมาณ 56,000 นะครับ กดทั้งยาวิท 20 กดยาเลือดนะครับ คือยังไงไม่พอแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับชุดใหม่ดูนะครับ อันนี้คือชุดใหม่ที่เป็นใส่เสื้อพาสนานะครับ อันนี้ก็แจกไตคิงโอดินเรียบร้อย กดใบน้ำนะครับ ขามัวแล้วก็ยิง อันนี้เลือดชูล่าอยู่ที่ 51,000 นะครับ ก็เหลือประมาณ 48,000 โอเค ต่อไปเป็นทางด้านของเสื้อกันฟอสนะครับ ดูว่าเสื้อกันฟอสจะยิงเหลือเท่าไหร่ ยิงประมาณครึ่งหลอดนะฮะ ครึ่งหลอดก็ประมาณ 25,000 ประมาณ 20,000 ไม่เกิน 27,000 อันนี้เอาทางด้านของใบแองมาเคลือบนะครับ ดูว่าใบแองกดธาตุน้ำดูว่าจะยิงเท่าไหร่ เผื่อเป็นทางเลือกให้ชูล่ากดใบแองนะฮะ ยิงอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับ ดูจากเลือดเอา ต่อไปเป็นกดธาตุมืดนะครับธาตุมืดยิงเท่าไหร่ ยิงครึ่งหลอดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25,000 ก็ควรรู้นะครับว่าควรใส่ชุดอะไรกัน ขอบคุณครับ